สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กระแตน้อยได้ไก่มาตัวหนึ่งเอามาอบ อบใส่หม้อไร้น้ำมันค่ะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวสับบักหุ่งก่อน ได้บักหุ่งหน่วยน้อยหน่วยหนึ่ง นอกนั้นบักหุ่งมันอันนั้นเบิดแหละ บักหุ่งได้หลาย แต่ว่ามันสุกเร็ว เหลือหน่วยออดปอดแอดแปด แบบส่ำพอดีตำเทื่อหนึ่ง เห็นบักกอกหลายๆ สิตำใส่บักกอก หน้านี้ช่วงนี้บักกอกกำลังมีหลาย มีช่วงเดียว เดี๋ยวบักกอกก็เบิดแล้ว สับบักหุ่ง ลมก็แฮง ลมแฮงมาเป็นเทื่อ เป็นเทื่อ แบบคล้ายๆ ลมโตน <laughs> ลมโตนภูนะ เส้นบักหุ่ง กระแตน้อยสับไว้แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่ง เฮาอบไก่ไว้ มาเบิ่ง อบไว้มันดีดแล้ว คือเหลืองงามแท้บาดนี้ เหลืองเฮ็ดแอมแต้มอยู่ โอ้ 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 ยังฮ้อนๆ เดี๋ยวเอาออกจากหม้อก่อน ไป เอาออกจากหม้อ ใส่หม้อไร้น้ำมัน โอ้ โตแบบพอดี แบบพอดีแซ่บเลยนี่ อบหอมๆ สมุนไพร เบิ่ง วิธีอบเครื่องใน เครื่องในไก่ก็มี เดี๋ยวเราสิไปตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งกินกับไก่อบหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ตำบักหุ่ง บักพริก กระเทียม แล้วแต่ความชอบ มักเผ็ด มักบ่เผ็ด ใส่หลายๆ มะเขือ ยามนี้บักกอก ใส่บักกอกแล้วมันหอม บักกอกต้นนี้หอมดีแท้เด้นี่ ใช่ล่ะ ปาดหัวออกแล้วก็บีบเลย เป็นตาส้มดีแท้ ส้มแซ่บส้มนัว ลมก็แฮง อ่ะ ใส่อันมะนาวนำก่อน บังบ่
บ่
ใส่มะนาวนำ
ผงนัวบ่
ผงนัว อันนี้ใส่หลายแซ่บหลาย
อันนี้
ว้า ถ้าบ่ใส่มันก็บ่แซ่บ มันก็เหมือนขาดหยังสักอย่าง โอ้
ปลาร้า ปลาร้า <laughs>
เหลียวหาจอง โอ้ย จองคาอยู่โคก เหลียวก็บ่เห็น ความแซ่บความนัวแล้วแต่ปลาแดกหม่องใดสิแซ่บสินัวเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป ตัวนี้เคยใส่แล้วมันจะบ่เค็มนะ ถ้ามักน้ำตาลอยู่จักหน่อย ผู้ใดบ่มักก็คือบ่ใส่ อันนี้จะใส่อยู่จักหน่อย เพราะมันมีรสหวาน ตัดไปจักหน่อย มันยังบ่ได้ใส่อันผงชูรสแบบว่าหลายๆ มันสิเป็นเลี่ยนๆ นี่ พู้นนะ น้ำขุ่นๆ เข้มๆ เข้มข้นนี่ คือจากปลาร้านัวๆ โลด ไผมักแบบใดยี่ห้อใดกะจัดไปเลยค่ะ ใส่เส้นบักหุ่งลงไป จ้ะ ใส่มะกอกนี่มันสิออกสีแหล่นำแหน่จักหน่อย กะสีน้ำปลาแดกนำเนาะ มันเป็นนำน้ำปลาแดกนำ
หอม น้ำลายไหลเด้อเนี่ย
หอมมะกอก มะกอกต้นนี้ หอมอีหลี ซิมมันก่อน มันเป็นจั่งใด มันเป็นแซ่บบ่
จั่งใด
พอดีแซ่บ ถ้าปลาแดกแซ่บมันก็แซ่บ ใส่เม็ดกระถินลงไปนำแหน่ โรยด้วยเม็ดกระถินพร้อมพุ้น เม็ดกระถินจากสวนบ่
กระถินจากสวน
เก็บมาปอก เก็บมาปอกเอาเอง
อ่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อย อ้าว ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้จานเมนูตำบักหุ่งใส่มะกอก แล้วก็ไก่อบค่ะพี่น้อง ไก่อบหม้อทอดไร้น้ำมัน อ่ะ เจ้าเป็นผู้บี
มา
ได้ผักอันนี้ เดี๋ยว
สิบีให้
ผักกันจอง แล้วก็ผักกาด ผักกาดขอด ติบข้าว ข้าวฮ้อนๆ อ่ะ ทีละ เอาไว้ข้างล่าง ลมพัด
<laughs>
ลมแฮง ลมโตนมาเป็นบาด ใส่บักกอก หน่วยบักกอก
บีเรียบร้อย เลือกเอาตามใจชอบ
ก็เหลืองเอ็มแต้มดีแท้
หวาย เหลืองเหลืองเลย
ใส่ใบมะกรูดเนาะ หอมๆ มันสิได้หาสถานที่ใหม่คือพี่น้องว่าหั่นแหละเนาะ นะ ลมแฮงอีหลี
ลมมันนี่ก็หลายมื้อเลย
อบแบบแห้งๆ อันนี้เครื่องนัวขนาดเลย แต่ว่าเนื้อไก่นี่พอดี ปีกก็จนแหม
ลมโตนมาเทื่อละบาด อุ้ย แฮงในมื้อนี้
ก็ย้อนสิไปอบฟางเนาะ
เหลืองๆ เลย
ไปอบฟางนี่ย้านบ่ได้กินอยู่เนาะ
ลมนี่
หนังมันคือแหมดีค่ะ แหมเกรียมดีขนาดเลย ลมแฮงแนวนี้เฮ็ดหยังกะยากเนาะ
เป็นเลยมื้อนี้ ตำบักหุ่งฝีมือเจ้าของ
แซ่บแล้วฮะ ต้องบอกว่าแซ่บแล้ว เพราะว่าเฮาตำใส่บักกอก ไก่นี่ก็หมักได้นัวพอดี เพิ่นมักใส่ใบมะกรูด มันละหอม ใส่ทั้งใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยนำ ผักกันจอง
ขอโทษครับ อยากไก่อยู่ ลมพัดบ่
แห้งๆ เข้ากัน
แห้งเข้า อบด่วน
เพราะว่าถ้าบ่เหลืองบ่แซ่บ เพราะว่า เผ็ดอยู่เนาะ
แล้วคันตำเอง บ่าวกำเลยว่ากำมาตำเผ็ดเด้นี่
ลืมบอกพี่น้อง ไก่นี่เป็นไก่หยัง
เขาเอิ้นไก่ ที่ว่าไก่สามสายพันธุ์ ที่ว่าไก่พันธุ์ก็บ่แม่น <laughs> ผสมหลายอย่าง
จั่งว่ามันสุกไว
ไก่พันธุ์ผสมไก่บ้าน
แล้วก็เนื้อมันก็บ่กระด้างเกินไป จักกระด้างบ่กระด้าง ลมพัดก็แห้งนะ บ่ค่อยมักเนื้อตรงขา ตรงขาโอ้ย กินเข้าไปมันคาแข้ว
แซ่บเบิด
แซ่บอยู่ ตั้งแต่ขามันก็ยังเอาไปแหนอยู่เด้อ ไปแหนข้างนอก
ตับไตนี่เสียก่อนหมู่
จั่งใด๋ให้นั่งเฝ้าอันค่ะ ตับไก่กับไตไก่หาย
หนูเนาะ <laughs> ยามหมูหอมจะกินก็ลองก่อนแหละ
มาฮอดถาม ไตไก่กับตับไก่ ไปอยู่ไส กินเบิดแล้วว่าซั่น นี่ๆๆ แนวมักเจ้า บักพริกเอาออกนะ นั่งข้าง นั่งข้างพี่จบ แล้วก็
โอ้ พริกติดปากเลยบ่ <laughs> ของมักเด้อ ตูด ตูดไก่ครับ ตูดไก่
โอ้ เผ็ด เอา ขอพ่อเออ มึงเด้อ ตำบักหุ่งก็สุดยอดความเผ็ดคือกัน ขนาดบอกเพิ่นว่าเอาส่ำหนึ่งเลยนี่ พี่ติ๊บเขาลัดเลยล่ะ เผ็ดแฮง เอา มื้อนี้จั่งใด ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่มะกอก
ครับ
กับอบไก่ อบไก่หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะพี่น้อง แบบแซ่บๆ เอา บ่ว่าเฮาสิอบใส่ปี๊บหรือว่าอบใส่หม้อไร้น้ำมัน มันก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง
หอมคือกันครับ แต่ว่าเครื่องปรุงให้ถึงนะครับ
ถือว่าหมักได้แซ่บอยู่ บ่าวกำเพิ่นเป็นผู้หมัก
ลงมือเองครับ
เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ